3 กฎเหล็กของการดูแลจิตใจให้เข้มแข็งกว่าเดิม ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าใจมันอ่อนล้า ผมอยากให้คุณจำ3กฎเหล็กนี้ไว้ กฎข้อที่ 1 ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่ต้องแกล้งทำว่าไหวเสมอ แค่ยอมรับความจริงว่า ตอนนี้เรากำลังเหนื่อย นั่นคือจุดเริ่มต้นของการรักษาใจที่แท้จริง กฎข้อที่ 2 เลือกเสพสิ่งที่พาใจเราไปในทางบวก เลิกให้พื้นที่กับคำพูดทำร้ายใจ เลิกไถฟีดที่ทำให้รู้สึกแย่ แล้วให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ฟังเพลงดีๆ อ่านคำดีๆ อยู่กับคนที่ดูแลหัวใจเราได้ กฎข้อที่ 3 อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คนเข้มแข็งไม่ใช่คนที่ไม่ขอความช่วยเหลือ แต่เป็นคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพัก และเมื่อไหร่ควรเปิดใจให้ใครสักคนรับฟัง จำไว้นะครับ ใจที่เข้มแข็งไม่ได้มาจากไม่เคยเจ็บ แต่มาจากลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง คุณทำได้ และคุณกำลังดีขึ้นในทุกๆวันครับ